Kansai Thru Pass เปลี่ยนชื่อเป็นตั๋ว Kansai Railway Pass รายละเอียดการใช้งานปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างสำหรับการใช้งานรถไฟแล้วก็รถบัสหรือว่า cable car ติดตามชมได้ที่ อี พี นี้ครับ สำหรับตั๋ว Kansai Railway Pass มีแบบ สอง วันแล้วก็แบบ สาม วันนะฮะเหมือนตัว Kansai Thru Pass เลยนะฮะแล้วก็ข้อดีนะครับก็คือไม่ต้องใช้งานต่อเนื่องกันฮะสามารถเว้นวันได้จะเป็นข้อดีของตั๋ว Kansai Railway Pass ซึ่งตัวนี้นะฮะก็จะเป็นจุดเด่นของเขานะฮะเรื่องของการใช้งานรถไฟที่สามารถใช้งานได้ถ้าเพื่อนๆถือตั๋ว Kansai Railway Pass ก็สามารถนั่งรถไฟนันไกเอ็กซ์เพรสเข้ามาที่ Osaka ได้เช่นเดียวกันฮะหรือว่าถ้าใครอยากจะนั่งหัวอัศวินก็สามารถนำตั๋วใบนี้นะฮะไปอัปเกรดเป็นตั๋วรถไฟ Rapid ที่เคาน์เตอร์นันไกได้เลยฮะอาจจะเพิ่มประมาณสัก ห้าร้อย เยนก็จะได้นั่งรถไฟหัวอัศวินนะครับจากสนามบิน Kansai เข้ามาที่ Osaka ครับในส่วนของการใช้งานในเครือของรถไฟเอกชนนะครับตั๋ว Kansai Railway Pass ใบนี้นะครับครอบคลุมสนามบิน Kansai เข้ามาที่ Osaka ทางด้านซ้ายครอบคลุมถึงฮิเมจิโกเบด้วยนะครับแล้วก็ส่วนทางด้านขวาของ Osaka ครอบคลุมไปถึงเกียวโตชิกะนาราแล้วก็เมืองวากายาม่าด้วยครับก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มมากๆเลยฮะสำหรับเพื่อนๆที่มีแผนเที่ยวหลายๆวันอาจจะใช้ตั๋วหลายๆแบบนะครับมา mix กันอย่างเช่น Kansai Railway Pass บวกกับตั๋ว Osaka Amazing Pass นะครับอันนี้ก็สามารถ mix ในแผนการเดินทางของเพื่อนๆได้เช่นเดียวกันฮะก็เป็นอีกแผนหนึ่งนะฮะที่ใช้กันค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่าตั๋ว Kansai Railway Pass นะครับมันจะค่อนข้างยืดหยุ่นเพราะว่ามันเว้นวันได้ครับในส่วนของตั๋ว Kansai Railway Pass นะครับจะมี สอง แบบให้เลือก สอง วันกับแบบ สาม วันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆนะครับมีแผนใช้งานกี่วันนะฮะก็สามารถเลือกได้เลยนะครับสำหรับราคานะครับตัวแบบ สอง วันผู้ใหญ่จะอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย เยนนะครับแล้วก็เด็กอายุ หกถึงสิบเอ็ด ปีนะครับจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย เยนครับแบบ สาม วันนะครับผู้ใหญ่นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดพัน เยนแล้วก็เด็กอายุ หกถึงสิบเอ็ด ปีจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เยนครับเรื่องอายุการใช้งานนะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าตั๋ว Kansai Railway Pass ก็จะเริ่มใช้งานนะครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับปี หกเจ็ด ยาวไปถึงปีหน้าเลยครับปี หกแปด จะหมดอายุวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกแปด เลยนะฮะมีเพื่อนๆหลายคนนะครับถามเข้ามาว่าคุณเอสมมติรอบนี้พี่ซื้อ สาม วันไปนะฮะแล้วก็ไปใช้ที่ญี่ปุ่นนะครับแค่ สอง วันจะเหลืออีกวันหนึ่งนะฮะทริปหน้านะครับสามารถเอากลับไปใช้ได้ไหมนะครับเอากลับไปใช้ได้นะฮะเพราะว่าตั๋วนะครับหลังจากที่เราซื้อ voucher ไปนะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็นตั๋วตัวจริงนะฮะก็จะมีอายุก็คือประมาณ หนึ่ง ปีครับผมนะฮะก็อย่างที่เอบอกนะครับตั๋วจะหมดอายุวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีหน้าครับ Kansai Railway Pass ตัวนี้นะครับเวลาเราสั่งซื้อนะฮะเราก็ได้เป็น Exchange Voucher ไปเนาะเราจะต้องเอาไปเปลี่ยนเป็นตั๋วตัวจริงที่ประเทศญี่ปุ่นเราเอา voucher ไปเสร็จปุ๊บนะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็จะขอดูวีซ่าตั๋วใบนี้นะครับจะใช้ได้เฉพาะในส่วนของตัววีซ่าชั่วคราวหรือว่าวีซ่านักท่องเที่ยวเท่านั้นครับในส่วนของข้อแตกต่างระหว่างตั๋ว Kansai Thru Pass ที่ยกเลิกนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะฮะแล้วก็วันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับเราก็จะใช้เป็นตั๋วตัว Kansai Railway Pass นะครับจริงๆแล้วนะครับจะคล้ายๆกันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่าในส่วนของตัวรถไฟเอกชนนะครับหรือว่ารถไฟใต้ดินนะครับรถรางนะครับก็ยัง สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเช่นเดียวกับตั๋ว Kansai thru Pass นะครับแต่ว่าในส่วนของตั๋วรถเมล์แล้วก็รถบัสในส่วนของตั๋ว Kansai Railway Pass นะครับตัวนี้จะใช้งานไม่ได้แล้วนะฮะในส่วนของตั๋วรถบัสใน Osaka หรือว่ารถบัสในเกียวโตนะครับก็ไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของรถไฟใต้ดินนะครับที่ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เอมาบอกบริษัทหรือว่าบอกสายให้ฟังเลยนะฮะว่าสายไหนใช้งานได้บ้างนะครับสำหรับรถไฟใต้ดินนะครับก็ยังสามารถใช้ได้ทุกสายนะครับในเครือของเอกชนนะครับคือสายใน Osaka เกียวโตแล้วก็โกเบครับแล้วก็สำหรับรถไฟนะครับที่ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะก็คือบริษัทอีซานแล้วก็บริษัทอิตะ Osaka เคียวโกะก็ยังใช้ได้เช่นเดียวกันฮะรวมถึงบริษัทคินเทสึเรลเวย์แล้วก็ของคีฮานก็ยังใช้ได้อยู่ Osaka โมโนเรลนันไกฮันคิวฮันชินแล้วก็ชินเทสึรวมถึงเซมโบโกะราพิดแล้วก็โนเซอิเล็กทริกหรือว่าซันโยพอร์ตไลเนอร์แล้วก็ตัวร็อกโกไลเนอร์แล้วก็อีกสายนึงก็คือตัวมิซุมะนะครับก็ยังสามารถใช้ได้สำหรับตั๋ว Kansai Railway Pass ตัวนี้นะครับก็ถือว่ายังครอบคลุมเหมือนเดิมนะฮะสำหรับรถไฟใต้ดินแล้วก็รถไฟบนดินในเครือของเอกชนที่เคยใช้ได้ในส่วนของตั๋ว Kansai thru Pass นะฮะตั๋ว Kansai Railway Pass ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับส่วนของรถรางนะครับก็ยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะฮะก็คือสายฮันไคนะครับก็ยังสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันแล้วก็รวมถึงตัว cable car นะครับสายไอซานซาคาโมโตะเคเบิลนะครับตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งานตัว cable car ได้เช่นเดียวกันครับนอกจากรถบัสนะครับแล้วก็รถเมล์นะครับที่ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะฮะใน Osaka แล้วก็เกียวโตแล้วก็จะมีเป็นรถไฟนะครับเอกชนอีกสายหนึ่งนะครับจะถูกยกเลิกไปนะฮะก็คือรถไฟรันเดนนะครับก็คือของ เค อี ฟุโกะ Railway นะครับจะเป็นรถไฟนะครับที่สำหรับนั่งนะครับจากเกียวโตไปที่อาราชิยาม่านะครับเพื่อที่จะไปดู เทศกาลซากุระนะฮะรถไฟขบวนนี้นะครับก็ถูกยกเลิกไปเช่นเดียวกันฮะจะไม่รวมอยู่ในตั๋ว Kansai Railway Pass ใบนี้ครับสำหรับเรื่องของการใช้งานเวลาเราได้ voucher จากทาง Japan Pass ไปนะฮะเพื่อนๆก็สามารถนำไปเปลี่ยนเป็นตั๋วตัวจริงที่ประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวเอจะแปะลิงก์จุดแลกตั๋วไว้ที่แคปชั่นนะครับส่วนใหญ่แล้วนะฮะก็สามารถแลกได้ที่เคาน์เตอร์ที่สนามบิน Kansai ได้เลยครับหลักๆที่เราจะเอาไปแลกกันนะครับหลังจากที่เราได้เป็นบัตรแข็งมานะครับเพื่อนๆก็เสียบเหมือนบัตร Kansai thru Pass ได้เลยนะครับก็พอเสียบปุ๊บนะครับอย่าลืมหยิบคืนไปด้วยนะนะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้ตั๋วนะครับในส่วนของขาออกด้วยนะฮะแล้วก็พอหลังจากเราเสียบครั้งแรกเสร็จปุ๊บนะครับทางตั๋วนะครับเขาก็จะปั๊มนะครับว่าเราใช้ขบวนไหนนะครับวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยรายละเอียดเขาก็จะ เจาะรูนะครับอยู่ที่ตัวตั๋วบัตรแข็งครับผมนอกจากการใช้งานของตัวรถไฟใต้ดินแล้วก็รถไฟของเอกชนนะครับในโซน Kansai ที่สามารถใช้ได้นะครับเขาจะมีเพิ่มเติมในส่วนของสิทธิสมนาคุณแคมเปญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเพิ่มมากขึ้นที่เข้าร่วมแคมเปญนะครับอย่างเช่นที่เอเข้าไปดูมาในเว็บไซต์นะครับก็จะมีร้านดองเคียวเต้เพียงแค่โชว์บัตรตัว Kansai Railway Pass นะครับก็สามารถได้ tax refund เพิ่มนะครับจากปกตินะครับแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือจะเพิ่มอีกประมาณเป็น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็อยู่ที่เงื่อนไขนะครับของร้านดองเคียวเต้ของแต่ละร้านนะฮะหรือว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับที่เข้าร่วมแคมเปญกับตั๋วตัว Kansai Railway Pass นะครับอย่างเช่น บางจุดนะครับก็อาจจะลดค่าตั๋วนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ เยนนะครับบางจุดก็อาจจะลด หนึ่งร้อย เยนเพียงแค่เพื่อนๆโชว์บัตร Kansai Railway Pass นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวคู่มือเนาะที่จะได้มาพร้อมกับบัตรนะฮะข้างในนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเป็นพวกคูปองนะครับเป็นส่วนลดอะไรต่างๆนะครับเพื่อนๆก็เอาตัวนี้นะครับรับนะครับในส่วนของตัวส่วนลดอะไรต่างๆนะครับก็สามารถโชว์บัตรแล้วก็เอาคูปองนะครับให้กับเจ้าหน้าที่นะครับหน้างานได้เลยครับและนี่นะครับก็คือรายละเอียดของตั๋ว Kansai Railway Pass เป็นตัวแทนตั๋ว Kansai thru pass นะครับที่จะยกเลิกไปนะฮะตั๋วใบนี้นะครับอย่างที่เอบอกนะครับก็มีแบบ สอง วันกับ สาม วันนะครับเหมือนตัว Kansai thru pass เลยนะครับเพียงแต่ว่าการใช้งานก็จะลดลงนิดหน่อยนะครับก็คือไม่สามารถใช้งานรถบัสได้แล้วก็รถเมล์ได้นะครับแล้วก็รถไฟบางขบวนนะครับที่ถูกยกเลิกไปนะครับแต่ก็ยังสามารถใช้รถไฟในส่วนของเครือเอกชนนะครับได้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในโซน Kansai ทั้งหมดนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะไปเที่ยวโซน Kansai นะไม่ว่าจะเป็น Osaka เกียวโตโกเบนาราฮิเมจินะครับรวมถึงตัว ชิกะด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official แล้วก็ Inbox Facebook นะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเวลา เก้าโมงเช้านะครับถึง ห้าโมงเย็นครับและ อี พี นี้เอกขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ Japan Pass เราเป็นมากกว่าผู้จัดจำหน่ายตั๋วในญี่ปุ่นเราพร้อมให้คำปรึกษาแบบ Exclusive ตลอดทริปการเดินทางเพื่อให้คุณท่องเที่ยวแบบมั่นใจและประทับใจในญี่ปุ่นครับ